วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับเยาวชน
รวมพลังเยาวชนภาคใต้ประกาศจุดยืนไม่ทนต่อบุหรี่เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ เครือข่ายเยาวชนโตไปไม่สูบภายใต้โรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าโดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสได้รวมพลังประกาศเจตนารมณ์เพื่อแสดงจุดยืนในการให้ความสำคัญกับเยาวชนต่อสถานการณ์ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นภัยคุกคามต่อเด็กและเยาวชนในปัจจุบันอย่างมาก
วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับเยาวชน
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเป็นภัยคุกคามต่อเยาวชนอย่างมาก
และยังประกอบไปด้วยโลหะหนักที่มีสารก่อมะเร็งเป็นพิษต่อร่างกาย เป็นอันตรายต่อสังคม ที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจัง เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในวันเยาวชนแห่งชาติ
ในโอกาสนี้ผมนายชยานันท์มาศโอสถ ตัวแทนเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้า Protect New Gen
บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเป็นภัยคุกคามเยาวชนอย่างมาก ทำลายสุขภาพ ทำลายคนรอบข้าง เนื่องจากไม่มีความ
นักเรียนกลุ่มโรงเรียนอัตตาซียะห์อิสลามียะห์จังหวัดนราธิวาสขอประกาศเจตนารมณ์ในการร่วมปกป้องเพื่อนเยาวชนจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า จะอาสาเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยงจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า
ศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัว พูดถึงบุหรี่ไฟฟ้าเป็นภัยคุกคามต่อเด็กและเยาวชนอย่างมาก ที่ส่งผลทำลายสุขภาพทำร้ายคนรอบข้าง ด้วยรูปลักษณ์ กลิ่นของบุหรี่ไฟฟ้า เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดการเลือกใช้เกิดค่านิยมที่ผิดๆ ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายซ่อนเร้น ที่ต้องเร่งปกป้องเยาวชนไทยจากภัยล่าเหยื่อของบริษัทยาสูบ เป็นอันตราย ที่ไม่ควรมองข้ามจากไอควันที่เกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าการที่เยาวชนรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างการตระหนักพร้อมแสดงจุดยืนด้วยการประกาศเจตนารมณ์ ร่วมกับเพื่อนๆนักเรียนพร้อมคณะครูและผู้บริหารโรงเรียนและผู้นำชุมชน ร่วมเป็นสักขีพยานในการประกาศจุดยืนในการร่วมปกป้องเพื่อนเยาวชนจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยจะอาสาเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยงจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ในการร่วมสร้างภูมิคุ้มกันการรู้เท่าทันและร่วมวางมาตรการข้อตกลงร่วมกันพร้อมร่วมสื่อสารในการรณรงค์ผ่านการสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมในโรงเรียนชุมชนและช่องทางออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าพลังของเยาวชนทุกคน สามารถร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลง ด้วยการเริ่มต้นที่ตัวเรา โตอย่างมีคุณภาพ โตไปไม่สูบ ไม่เสี่ยงไม่ติด